ภาวนาภาวนาเนี่ย <coughs> คือทำความรู้ความตื่น ให้เกิดขึ้น เรียกว่าภาวนา ทำภาวะ ความรู้ให้ตื่น ตื่นเป็นปัจจุบันปัจจุบัน เป็นการ ฝึกซ้อมสติ ให้เข้มแข็งไม่ให้ วอมแวมวอมแวม ให้สติระลึกรู้แน่ว เพราะนั้นจึง ต้องให้มีความเพียร ทำความเพียร มีความเพียรนี่ก็เรียกว่า ทำให้มาก ภาวิโตพหุรีกโต ทำให้มาก ความเพียรสติ กับใจเนี่ย สติระลึกรู้เป็นคู่ของใจเนี่ย ให้มันต่อเนื่องกันส่วนนั่งส่วนเปลี่ยนอิริยาบถ แล้วก็ฝึกไปตาม เวลาตาม ที่มีเหตุการณ์ ส่วนใจเนี่ย <coughs> เรียกว่าสติกับใจเนี่ยมันไม่มี มันไม่มีอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอน กินดื่มทำพูดคิด ทำได้ตั้งสติกำกับใจได้ อันใดถ้ามันต่อเนื่องกันไม่ขาดวรรคขาดตอน ท่านถึงเรียกว่าความเพียร ผู้มีเพียร สติระลึก รู้อยู่กับใจ เรียกว่าสังวรรู้ เป็นคู่ของใจมัน ติดแนบสนิท แนบแน่น ได้นั่นเรียกว่า ใจเป็นสมาธิ เรียกว่าใจตั้งมั่น ใจตั้งมั่น ตามหลักที่ท่านบอกไว้ว่า สมาธิคือความตั้งใจมั่น นี่ก็ตั้งมั่นอยู่กับคำบริกรรมเนี่ย มันต่อเนื่องมันแนบแน่น กัน ที่พยายามพยายามอย่าให้มันเผลอมาก มันเผลอแล้วก็พยายามเข้าให้มัน นี่เรา เผลอไปทั้งวัน เผลอไปทั้งวันเวลามา ไหว้พระมานั่งค่อย มารู้นี่มันเรียกว่าขาดความเพียรไปมาก เพราะฉะนั้นให้ มันรู้กันรู้กันไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย ให้เผลอน้อยเผลอน้อย เมื่อเผลอน้อย มันก็ระลึกรู้มากระลึกรู้มากต่อเนื่องกัน แนบแน่นแน่วแน่ ได้ จะรู้รู้ว่าใจมันเป็นยังไง ใจกับอารมณ์ ใจกับความ นึกคิดจิตตังผู้นึกคิดกับใจคือผู้รู้ มันจะแยกจากกัน ความปรุงแต่งมันก็จะสงบไป ไม่ปรุงแต่งไม่คิดไปข้างหน้าข้างหลัง มันจะ รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียว แนบแน่นมั่นคง นั่นเรียกว่าจะเห็นผล จะได้สัมผัสกับผลของ คำว่าสมาธิธรรม คือความตั้งใจมั่นมันมันเป็นยังไง สติระลึกรู้ สัมปชัญญะความรู้ตัวมันเป็นยังไง จะได้รู้เรื่องเป็นปัจจตังเฉพาะตนเอง แล้วมันจะมีรสมีชาติ มีความซาบซึ้ง ไม่ใช่เป็นความจำอันนี้เป็นความ สัมผัสใจใจเป็นสมาธิ ใจตั้งมั่นแนบแน่น ใจไม่วุ่นวายใจไม่ กระสับกระส่ายตามสัญญาอารมณ์อันนั้นอันนี้มันเป็นยังไง มันมีรสมีชาติ ขนาดไหนมันมีความสุขมีความเบาความสบาย อย่างไร นี่จะรู้ เรียกว่ารู้เองเห็นเอง สมาธิ เกิดขึ้นสัมผัสใจรู้เองด้วยตนเอง สติมันต่อเนื่อง กันนะมันทำงาน โดยไม่ต้องได้ กำหนดกฎเกณฑ์นะที่นี่เมื่อมันต่อเนื่องกัน ไม่ได้เก่งไม่ได้บังคับ ไม่ได้คุม ที่แรกต้องคุมกันซะก่อน เหมือนนายคุมฝึกซ้อม เมื่อฝึกซ้อม สำนีสำนานเขาก็ไม่ต้องคุมกันละ นี่ก็เหมือนกัน ที่แรกมันยังไม่ชำนาญมัน คิดโน่นคิดนี่มัน วิตกอันโน่นอันนี้ไปเรื่อยต้องคุมคุมให้มันอยู่ อันเดียว คุมให้มันรู้อยู่อันเดียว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  เมื่อมัน กลมกลืนกันก็ไม่ต้องคุมละ เหมือนกันกับ ลูกตุ้มนาฬิกา พอใส่ถ่านเข้าไปแล้วก็ ทำให้มันแกว่งทีเดียวจากนั้นมันก็ไปเองของมัน นี่ก็เหมือนกัน ฝึกจิต ให้มีสมาธิ ควบคุมจิต ให้ความรู้จิตแล้วก็ปัญญา รอบรู้จิตรอบรู้ใจนั่นจะเป็นทำนองเดียวกัน ฝึกเพื่อให้ <coughs> มีสาระธรรมเกิดขึ้นที่ใจ ธรรมะธรรมะ เป็นเครื่องนำออกนิยานิโก ที่เราสวดนิยานิโก อุปสมิโกปรินิบานิโก อันเดียว ธรรมเป็นเครื่องนำออก นำออกจากความหลงนำออกจากความ ฟุ้งซ่านรำคาญนั่นแหละให้เป็นความ ตั้งมั่นแน่วแน่ พอทุกข์ทุกข์เพราะความคิดความปรุงความฟุ้ง ของใจเนี่ย มันคิดซะจนเป็นทุกข์ คิดไปคิดมาจนนอนก็ไม่หลับสิเนี่ย เวลาให้หยุดคิดแล้วก็หยุดไม่เป็น เวลาพักผ่อนแล้วจะนอนหลับให้สนิทก็หลับไม่ได้ เพราะความคิดมันทำงานไม่หยุด เพราะฉะนั้นจึงต้องฝึกสมาธิ เข้ามาเป็นเครื่องแก้ สมาธิแก้ความฟุ้งซ่าน สติกำหนดบริกรรม แก้ความฟุ้งซ่าน ความนึกคิดสายแสเป็น อุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญของจิต ต้องแก้ด้วยสมาธิแก้ด้วยสติ ข่มด้วยสติด้วยสมาธิ เมื่อมัน แน่วแน่หรือว่ามันคิด เป็นหยุดเป็น มันสบายใจสบาย ถ้ามันคิดไม่เป็นหยุดไม่เป็นโอ้ยมันรำคาญ ท่านจึงว่า ความฟุ้งซ่านรำคาญ อุทธัจจะกุกุจจะเป็นนิวรณ์ ไม่ไม่ให้ใจนี่ลงถึงความสุขสบายได้ ท่านจึงว่าเป็นนิวรณ์เป็นเครื่องกั้น เนี่ยเพราะฉะนั้น จะปฏิบัติเพื่อให้ มีให้สติต่อเนื่องให้สมาธิมั่นคงให้ปัญญา รอบรู้ ก็ต้องลงมือปฏิบัติ เหมือนอย่างพวกเราปฏิบัตินี่แหละนี่แหละเรียกว่า ลงมือปฏิบัติ ถ้าไม่ปฏิบัติก็ปล่อยไปตามเรื่องตามราว มันจะนึกจะคิดอะไรมันนึกไปคิดไปอยากจะไปที่ไหนก็ไปอยาก ทำยังไงก็ทำอันนั้นเรียกว่าไม่ปฏิบัติ ปฏิบัติต้องมาสกัดต้องมา ทำความระมัดระวังตั้งใจ <coughs> เรียกว่ามาจัดระเบียบ จัดระเบียบของความคิด ความนึกความคิด จัดระเบียบของกายจัดระเบียบของวาจา จัดระเบียบของใจให้มันนึกคิดเป็น นึกคิดแต่สิ่งที่ให้นึกให้คิด อันไหนมันไม่ จำเป็นมันไม่ ได้ประโยชน์คิดแล้วไม่ได้ประโยชน์ ไม่ได้ความสุขไม่ต้องคิด ปล่อยทิ้งไป อันไหนจะได้ประโยชน์ก็ ให้นึกให้คิด อุปมาเหมือนกันกับว่า เรามาคัดแยกขยะ เดี๋ยวนี้ขยะของใจคือความนึกคิด สัญญาอารมณ์ เรื่องดีเรื่องร้ายเรื่อง สุขเรื่องทุกข์อะไรต่างๆเนี่ย เรียกว่าเปรียบเหมือนกับว่าขยะ ขยะเปียกขยะแห้ง มันทิ้งลงมาในถัง ใจเนี่ย <coughs> ใจของเราเนี่ยจึง เปรียบเหมือนกับว่า ถังขยะ มันรับเข้ามาหมด ขยะเปียกขยะแห้งขยะ เน่าขยะดีอะไรเนี่ย รวมลงอยู่ในนี่ ทีนี้ผู้ฉลาดเขาก็มาแยก มาแยก คือเอาประโยชน์จาก ขยะที่ว่ามันเป็นของทิ้งของ สกปรกสกปรกของไม่ดีนะ คัดมาแยกเอาไปทำประโยชน์ได้ตาม สิ่งนั้นๆนี่ก็เหมือนกันใจของเราเป็นถังขยะ รับ อารมณ์เป็นขยะ อารมณ์ดีอารมณ์ร้ายอารมณ์ ได้อารมณ์เสีย อารมณ์ผิดหวังอารมณ์สมหวังอะไรมันเกิดอยู่ในใจนี่ ทีนี้มาฝึก สติฝึก สมาธิ ฝึกสัมปชัญญะเนี่ย สติระลึกรู้สัมปชัญญะรู้ตัว มาเป็นตัวคัดแยกนะ สุดท้ายก็มา ใช้ปัญญา เนี่ยภาวนาใช้ปัญญาฝึกปัญญา ให้รู้แยกแยะ รู้แยกแยะ สิ่งที่ เป็นเหตุให้ เศร้าหมองหรือให้ผ่องใสก็แยกแยะ เห็นว่าเมื่อฝึกได้แล้วมันจะแยกแยะได้ มันจะแยกแยะความนึกความคิดแยกแยะอารมณ์ เรียกว่า เรียกอาหารของใจได้เพราะอารมณ์เป็นอาหารของใจ เหมือนกับเหมือนกับเราเรียกอาหารของกายนะ อาหารหวานคาวต่างๆเนี่ย จะเป็น ประโยชน์แก่ร่างกายแต่ว่าบางอย่างมันก็จะเป็นโทษ ก็แยกต้องรู้ รู้กายเจ้าของอันไหน ทานเข้าไปแล้วมันจะแสลง อันไหนทานเข้าไปแล้วมันจะมีรสชาติทำให้ เกิดความเปลี่ยนแปลงในกาย แยกรู้แล้วก็เรียก ก็เรียก รับทานแต่ อันที่มันจะให้คุณค่า เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย นี่ก็เหมือนกันอาหารใจอารมณ์เป็นอาหารใจ เรียกด้วยสติด้วยปัญญานั่นแหละ ที่ฝึกให้ดีแล้ว สติฝึกดีแล้ว ปัญญาฝึกดีแล้ว ฝึกรู้ฝึก รู้โทษรู้คุณแล้ว มันก็ละล่ะเรียกว่าทวนกระแสเวลาเราจะทวนกระแส ก็รู้โอ้อารมณ์อันนี้เรื่องนี้ ไม่มีประโยชน์ ไม่ได้ประโยชน์ เรียกว่า ทำให้เสียเวลา ทำ นึกคิดเสียเปล่าไม่ได้ประโยชน์อะไร นอกจากไม่ได้ประโยชน์แล้วก็จะเป็นโทษ เป็น สิ่งที่สกปรก เน่าเหม็นให้เกิดขึ้นกับจิตใจอีก นี่ ถ้าเราฝึกดีแล้วมันจะรู้ได้ รู้ได้ อันนี้ไม่ต้องคิด อันนี้ไม่ต้องคิดอันนี้ไม่ต้องปรุงไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์ มันก็หยุดไปได้ เอออันนี้เป็นประโยชน์ จะได้ประโยชน์มานึกมาคิดมาวิพากษ์วิจารณ์สอดส่อง วางแผน เป็นประโยชน์เกื้อกูล นี่ อานิสงส์ของการ ฝึก จิตใจเนี่ย ให้มี <coughs> ธรรมะ คือให้มีพลัง พลังแห่งสติ พลังแห่งสมาธิ ความมั่นคงใน จิตใจของตัวเอง พลังแห่งปัญญา จะมาจัดการจัดระเบียบกับ จิตใจของเราได้ นี่ควรนึกคิด ก็คิดไป เพื่อให้ รู้เหตุรู้ผลอันนี้ ไม่ควรนึกคิด ก็ไม่คิด เพราะว่าถ้าปกติแล้วใจของเรานะ มันจะไปเอาแต่ สิ่งร้ายๆสิ่งที่ว่าทิ้งไปแล้วนั่นแหละ มาคิดมานึก ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงมันมันเป็นอย่างนั้น อันไหนที่สัญญาอารมณ์อันไหนที่เน่าเน่าเหม็นเหม็น คิดแล้วก็ หดหูใจกระสับกระส่าย จิตใจวุ่นวายใจนั่นละ มันชอบ เอามาคิดทั้งๆที่ไม่อยากให้คิด ไม่อยากให้มันนึกมันคิดไม่อยากให้มันรู้ไป แต่ว่ามัน ก็ไปคว้าไปสัมปยุต เอาแต่นั่นละมา เหมือนอย่างเราภาวนาเนี่ย ให้คิดให้นึกพุทโธพุทโธมันไม่ค่อยอยากอยู่ละ มันก็ไปซะเรื่องโน่นเรื่องนี้ มันจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจะต้องอาศัยฝึกจึงว่าต้องฝึก ต้องฝึกต้องข่ม ต้องบังคับด้วยสติสัมปชัญญะ ให้ ชินให้ ชำนาญ ด้วยความมีกำลัง ในตัวเองนั่นแหละ เมื่อมันชำนาญกลมกลืน มันก็อยู่กับอารมณ์มันเดียวได้สิ่งเดียวได้ ปัญญาก็จะสอดส่องแยกแยะ สอน ใจของตนเองได้ เรียกว่าปัญญาสอนใจ สอนจิตสอนใจให้รู้ อันนี้ มีประโยชน์อันนี้ไม่มีประโยชน์ อันนี้เป็นโทษอันนี้ไม่เป็นโทษอะไร อันเรียกว่าปัญญาสอนใจ ปัญญาสอนใจรักษาใจ เพื่อไม่ให้ ใจคือวิญญาณความรับรู้นี่มัน เอียงไป มันน้อมไปในการรับรู้ตาม สิ่งที่ ให้เกิดทุกข์นั่นแหละ เรียกว่าที่เป็นอารมณ์ สกปรกเป็นเรื่องสกปรกนั่นแหละ ไม่ได้ประโยชน์ นี่การฝึกจิตฝึกใจ เพราะว่าใจจิตใจเป็นตัวเหตุเป็นตัวฐาน ถ้าว่า ทอดทิ้งไปมองข้ามไปฝึกแต่เรื่องอย่างอื่น ไม่ฝึกใจไม่ฝึก ให้สมาธิ สัมผัสใจ สติสัมผัสใจปัญญาสัมผัสกับใจล่ะ เรียกว่าไม่นับว่า ปฏิบัติธรรมมีธรรม ปฏิบัติธรรมมีธรรม มีสติมี สมาธิมีปัญญา รอบรู้ใจรู้เท่าทันใจแยกแยะ สอนใจให้ ผู้รู้รู้นี่แหละมันรู้มันเดี๋ยวมันรู้ไปตามความหลงหรือมันรู้ไม่ตรงรู้ไม่ถูก ขอท่านจึงมาใช้ปัญญา ให้ควรการกอง ตามหลัก ธรรม ตามหลักความเป็นจริงตามหลักอนิจจังไม่เที่ยง ทุกขังทนอยู่ได้ยากอนัตตาไม่ใช่ตัวตน นี่หลักความจริงของ ของธรรมะ พอท่านมาพิจารณาไข้ควร สรุป ทุกสิ่งทุกอย่างที่รวมเข้ามาใน ถังใจของเรานี่มาเป็นอารมณ์ แยกแยะแล้วก็ มาไข้ควรพิจารณา สรุปลงสู่ อนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้ามันเห็นอนัตตาหรือมันเป็นอนัตตาในจิตใจแล้ว มันก็ เรียกว่า รู้จริง ทิ้งสมมุติ รู้สมมุติตามเป็นจริง ทิ้งความหลงในสมมุตินั่น คือความหลงในสมมุติไม่มีขาดไปจากใจเป็นความรู้แจ้ง เห็นจริงเรียกว่าเป็นปัญญา เป็นปัญญาความรู้แจ้งเป็นญาณทัศนะ ความเห็นละเอียดเห็นรอบ ในสัญญาอารมณ์ในเรื่องที่ สัมผัสเข้ามาในจิตในใจนั่นน่ะ นี่มันก็ไม่มีอะไรแหละมันเรื่องมันมีอยู่สามเรื่องเท่านั้นน่ะ เรื่องไม่เที่ยง ยังทนอยู่เป็นปกติไม่ได้ แล้วก็เรื่องไม่ใช่ตัวใช่ตน แต่ความหลงยังครอบงำอยู่มันมันไม่รู้ตามเป็นจริง เพราะฉะนั้นจึง ใช้สัญญาซะก่อน ใช้สัญญามาอนุมาน มาอนุมานมาน้อมมาพินิจพิจารณามานึก มาคิด ว่ามันไม่เที่ยง มันทนอยู่ไม่ได้ มันเกิดเกิดดับดับมันไม่ใช่ตัวตนอะไร มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของของเราไม่ใช่ของใครทั้งนั้นแหละ อาศัย สัญญาที่ได้ยินได้ฟังจาก พระพุทธเจ้าทรงแสดงให้ฟังซะก่อน มาคิดมานึกมา วิจัยวิจารณ์ วิจัยวิจารณ์เข้าไปเรื่อยๆเมื่อกำลังสติ เต็มรอบสมาธิมั่นคงแล้ว ความจริงทั้งหลายนั่นก็จะประชุมเข้าในความรู้คือใจ ท่านเรียกว่าประชุมมรรค มัคคะสมังคี สติและปัญญาประชุมลงความรู้ความเห็นเห็นตามเป็นจริง เรียกว่าพลิก พลิกสมมุติเรียกว่าพลิกแผ่นดินพลิกโลกอันนี้แหละ พลิกโลกที่เห็นว่ามัน เที่ยงแท้แน่นอนเห็นตามความเป็นจริงว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง มันเป็นสิ่งที่แปรปรวนมันเป็นสิ่งที่บกพร่อง มันไม่สมบูรณ์บริบูรณ์โลกอันเนี้ย ความสมบูรณ์บริบูรณ์ก็คือ ลู่โลกที่ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ตามเป็นจริงจึงเป็นความสมบูรณ์ที่ใจ นี่เรียกว่าได้ สัมผัสธรรมะหรือธรรมะ ประชุมลง เป็นปัญญาญาณทัศนะสมาธิฐิ ปัญญาเห็นชอบ นั่นแหละจึงจะได้หยุดปฏิบัติ จึงจะได้หยุดภาวนา เดี๋ยวนี้มันยังไม่เป็นยังไม่ ไปถึงอันต้องภาวนาไปก่อน ถ้าไม่ภาวนามันก็ไม่ไปสู่เส้นทางไม่ไปสู่จุดหมายปลายทาง ตรงนั้นได้ ทำแต่อย่างอื่น ทำแต่ทำทาน รักษาศีล ทำความดีด้วยการ ให้ทานทำความดีด้วยการรักษาศีล ไม่ภาวนาเนี่ยมันจะไป ไปไม่ถึงจุด สิ้นสุดเรียกว่าจุดสุดยอดแห่งธรรมะ มันจะไปไม่ถึงไม่ได้ครองธรรมมันนั่น มันก็ไม่จบไม่สิ้นกัน มันก็จะมา ทุกข์มายากมาวุ่นวายมาวายมาเกิดมาแก่มา เก็บมาตายมาทุกข์มายากทำโอ้ยวุ่นวายอยู่นี่แหละไม่จบไม่สิ้น เพราะท่านการภาวนาเนี่ย การปฏิบัติธรรมด้วยการ ฝึกซ้อมสติ สมาธิปัญญา เรียกว่า เป็น หนทางที่จะไปครอง แชมป์ แห่ง ความพ้นจาก ทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้ <coughs> เพราะฉะนั้นท่าน มีความเพียรพยายาม ไม่ท้อถอย มันกำหนด สติมันตั้งสติมัน ตั้งใจกำหนดรู้ ไปเรื่อยนี่เรียกว่าฝึกสติฝึกสมาธิ ในอิริยาบถนั่งยืนเดินนั่ง นอน ทีนี้มัน เมื่อรู้อยู่ตามความเคลื่อนไหว ยืนน้อยยืนมากก็ รู้เดินน้อยเดินมากก็รู้ นั่งน้อยนั่งมาก มันก็รู้กันอยู่อย่างนั้นนอนน้อยนอนมากก็รู้สุดท้ายก็ เป็นปัจจุบัน เป็นปัจจุบันจิตปัจจุบันธรรม นั่นแหละจะเข้าถึงความ เป็นปัจจุบันได้ ก็เพราะ ตั้งสติ กำหนดรู้ ภาวนา อยู่บ่อยๆอยู่บ่อยๆ จนมันไม่เผลอนั่นเรียกว่าไม่เผลอทั้งยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด สติไม่เผลอจากจิตเนี่ย เป็นคู่ของจิต นั่นเริ่มได้กำลังสมาธิ ก็หนุนปัญญา ที่จะเพียรเพ่ง แยกแยะอะไรกัน จ่อเข้าไปจุดไหนมันก็จะ รู้ทะลุแจ่มแจ้งถึงใจถึงใจถึงใจ ถ้าไม่มีกำลัง สติสมาธิ มันเป็นสัญญา มันจะกลายเป็นความฟุ้งซ่าน ไปนึกไปคิดพิจารณาอะไรอะไร เป็นเพียงสัญญาเพลิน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  สุดท้ายมันก็จะวับไปหาสัญญา ที่เป็นพิษเป็นภัย เออมันก็เลยจะอยู่อย่างนั้น อย่าไม่ประสบผลผลสำเร็จ ไม่ประสบผลสำเร็จในธรรม การปฏิบัติธรรมเราไม่เข้าถึงธรรม ที่แท้จริงได้ เมื่อทำอย่างนี้ปฏิบัติอย่างนี้ภาวนาอย่างนี้ ด้วยความ เพียรไม่ท้อถอย สุดท้ายก็จะเข้าถึงความจริง เข้าถึงที่สุดแห่ง ธรรมได้ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล คุณงามความดีคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ขอจงเป็นพละกำลังหนุนนำ การประพฤติปฏิบัติ ทางกายใจ ให้สำเร็จ ประโยชน์ตามความมุ่งมา่ปรารถนา และแม่นปรารถนาสิ่งใดในสมมุตินี้เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งนั้นจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จ ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อจงทุกท่านทุกคนเทอญ นะไปนานอยู่อะไรช่างฟังสามสิบนาที <laughs> นั่งนั่งสงบ แบตหมดอาจได้จัก ตอนเนาะ